ครับ
เจ้าของแชมป์มวยรอบ
ครับผม
ครั้งที่อะไรเนี่ยครั้งที่อะไร
21ครับ
21อ่ะ
ครับ
พูดเอางี้ในฐานะแชมป์เอาพูดความในใจก่อน พูดก่อนความในใจ
ก็ ดีใจมากครับ
ดีใจมันดีใจแล้วเป็นไงกว่ามันจะมาถึงแชมป์กว่ามันจะมาถึงรอบนี้กว่าเราจะได้แชมป์เนี่ยมันมีความยากลำบากอะไรมั่งที่เราอยากจะเล่าหรืออยากจะพูดให้คนอื่น
ก็
ได้ยิน
ฟิตซ้อมเป็นอย่างหนักแล้วก็บ้านก็ไม่ได้กลับหลายอย่าง
เหรอ เฮ้ย บ้านที่ใต้คือเราไม่ได้กลับ
ครับ
คนที่ไหนครับ
นครศรีธรรมราชครับ
เหรอไม่ได้กลับเลยคือตลอดทั้งรอบนี่น้องไม่ได้กลับเลย
2 ปีแล้วครับ
ฮะ2 ปีแล้ว
สอง ครับ
คือ2 ปีที่เราตามล่าฝันเลยนะ
ครับ
แล้วตั้งแต่ต่อยในรอบมา ในความรู้สึกเราอ่ะมันมีไฟไหนที่เรารู้สึกว่ามันประทับใจที่สุด
แค่นี้
เราจริงนะ
ครับ
แล้วไฟไหนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นไฟที่เหนื่อยยากที่สุด
ก็ ซ้อมดีเต็มที่ก็มั่นใจครับ
ครับ ครับไม่หมายถึงที่ผ่านมามีไฟไหนที่มันเหนื่อยยากสำหรับเราอ่ะมันสร้างปัญหากับเราอ่ะมีไหม
ก็ไม่มี
ไม่มีนะโอ้โหนี่มันแบบเรียกว่าชิลเรียกว่าชิลแทบทุกไฟเลยป่ะ
ครับ
วางกันเลยนะโอเคไหนก็คงจะอยากพักเลยนะอ่ะพูดถึง FC นะครับฝากถึง FC นะครับ
ก็ ขอบคุณ FC ทุกคน FC ทั่วประเทศก็ วันนี้ผมเอาแชมป์ไปฝากทุกคนได้แล้ว
หลังจากนี้เราเป็นแชมป์มวยรอบแล้วแชมป์ปูนเสือแล้วตั้งเป้าอะไรไว้กับชีวิตไหมครับ
ครับ ก็จะ มีแชมป์เวทีมาตรฐานแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากต่อยประเทศนอก
อยากต่อยเฮ้ยตัว มินิขนาดนี้ต่อยประเทศนอกเลยเนี่ย
พระจันทร์ฉายต่อยได้ฉลามดำก็ต้องต่อยได้
พูดถึงหน่อยนี่แชมป์ตัวที่2ของน้าตู่แล้วอ่ะ
ครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณ บริษัท SCG ปูนเสือที่มอบโอกาสดีๆให้กับเด็กแล้วก็ขอบคุณโปรโมเตอร์ที่ให้โอกาสเด็กแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนท่านนายกเอนายพินันท์ชาวลิตท่านสจอวยพรศรีชาวลิตท่านสส ต้อยแปดริ้ว ที่ขาดไม่ได้คือกุเดะพลันชัยอดิเทพวรพันธ์ครับผู้สนับสนุนทุกท่านก็ ปีนี้ผมทำได้2 ปีติดปีหน้าผมจะทำผลงานให้ได้ดีเหมือนเดิมครับก็ฝาก FC เป็นกำลังใจให้กับสโชคมีชัยนายกเอท่าศาลาด้วยครับขอบคุณครับ
ถามนิดนึงนะตู่โทษทีถามนิดนึง
ครับ
เกมการชกนี่เป็นไงมันตรงตามที่เราวางแผนไหมตามที่นะตู่วางแผนไหม
เรา เด็กต่อยได้ตามแผนครับ
ไปตามเกม ไม่
แล้วก็สำหรับไฟนี้การฟิตซ้อมการ
ครับ
บำรุงดูแลต้องขอบคุณเทรนเนอร์ผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนที่ทำให้เด็กประสบความสำเร็จในวันนี้ไม่มีเทรนเนอร์ไม่มีพวกผมเด็กไม่ประสบความสำเร็จครับขอบคุณเทรนเนอร์ครับ
เฮ้ยผมถามหน่อยนี่ double แชมป์แล้ว
หวัง triple แชมป์ต่อครับ
โอ้ triple เลย triple เลย
ครับ
triple เลยโอเคขอให้น้าตู่ประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ